เพลงท่าฉลอมเล่นดนตรีได้ใช่ไหม
เล่นได้ทุกอย่างดีสีตีเป่าเขย่าดึงดูดฉุดกระชากลากถู ได้หมด
โชว์เป่าเลยดีกว่า ท่าฉลอมครับฟังครับ
เดี๋ยวนะ
ไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย คนเขาจะเป่าแซกมัน
ตั้งใจดู
โอ้โหเฮีย
ไม่มีสั่นหน้าให้ตื่นด้วย
เดี๋ยวฟังงานเพลงครับท่าฉลอมมอบให้แขกผู้มีเกียรติได้ฟังกันตรงนี้เลยนะครับ นั้นมีแต่ให้ เจ้า เฮ้ย มึงเป่าทำไมล่ะ ฮะ
มึงร้องแต่มึง เป่าถูกแล้วมึงก็ร้องไม่ถูก
มันเป่าไม่ถูก
มึงนะร้องถูกการร้องเพลงเนี่ยมันต้องมีเสียงสูง กลางต่ำลูกคออะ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 ตูแวงตูแวงทุกแปลวโบ
ไม่ใช่ซุปเปอร์โจ๊ก ไม่ใช่ซุปเปอร์โจ๊ก
นี่โป้ให้นี่โป้ให้
มึงร้องได้เหรอ
คลายบ้าง
เดี๋ยวเฮียว่าไงเฮียว่าไง
อย่างเงี้ยมีให้เฮียผ่อนคลายบ้าง
ให้เฮียให้เฮียให้เฮีย
ใช้ได้
เอาไม้มาดิ
เออร้องเลย
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน จะได้ ขอโทษ
ก็ฝาก
หน้าพี่คนนี้เขาติดยาบ้าป่ะ
ติดยาบ้า
หน้าพี่เหมือนติดยาบ้าเลยอ่ะ
ผมไม่เคยติด แต่เคยเห็นข้างบ้านเขาขายกัน
ยังไง
ถ้าเกิด1 เม็ดก็ผิวปากไป1 ที
ยังไง2 เม็ด3 เม็ด ทั้งคอก
ขอมา ตัดเข้าไป
เอ๊ะหน้าเป็นอะไรเนี่ยดำๆหมดเลยเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
ยาวนะ
เอาอีกแล้ว
ยาว
ไม่เนี่ยหน้าที่มันเป็นปื้นๆเนี่ย
ไหน
อันนี้
เป็นกะเป็นกะ
ผมไม่ไปรักษา
หมอบอกให้กินโค้กเยอะๆหาย
เกี่ยวอะไรกัน
โค้กแก้กระหาย ยาว